แม่หยุดกี่วัน
หยุดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นิดก็จะมาทำ
พรุ่งนี้ตาย
ต้มจืดนะคะ
อ่านี่
ไหนๆก็ทำก็เลยอัดคลิป
พูดเองแม่งไม่ฟัง
ลง YouTube เลยนะคะสำหรับ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ถึงกับเก่งมากเนาะแต่ก็พอทำได้ค่ะ <laughs> ใส่คนอไปแล้วนะคะ รอน้ำเดือด
ร้านกู อาจารย์สอน
มึงต้องตั้งหลังไปตั้งไว้ตกมันอร่อยเนาะ
เงียบๆอัดคลิป
วางไว้
เลิกว่ามันก่อน
มันเตี้ยอย่างนี้วะ
นี่หาแก้วมาใส่ก่อน ไอ้
ไม่มีแก้วลูก
หืม
ไม่ต้องมากินไปเลย
หืม
เออไปเทออกเทน้ำออก
ที่ก็
น้ำไม่เดือด
เนื้อเตียว
จริงๆน้ำต้องเดือด เดี๋ยวรอน้ำเดือด สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายนะคะ วันนี้ต้มจืดเด้อจ้า เดือดบ่เดือดก็ใส่เลยล่ะ จริงๆต้องรอน้ำเดือดก่อนนะคะ ลูกชายหิว เดี๋ยวรอน้ำเดือดเดี๋ยวมาทำก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าแฟงหรือฟักก็ไม่รู้ซื้อมานะคะ มันก็อ่อนนะคะ แล้วก็จะมีฟักทองนะคะ เราก็จะใส่เต้าหู้ด้วยค่ะนะคะ ให้ซื้อมาใส่ พิเศษให้น้องเฟสกินนะคะ กับน้องวิน
ที่โกเด
จะปากแตกวันนี้แหละ
ใส่ไปเลยก็ได้ เพิ่งไปล้างของมา ไปรับจ้างมานะคะ ต้องถ่ายไกลๆ แล้วเข้า
ฮะ นอนลูกนอน ต้องสนใจหมาหรอกหมามันเอา
อัดต่อลูกร้องไห้ จริงๆต้องใส่พริกไทยด้วยนะคะ ใส่พริกไทย ใส่รสดี มันถึงจะหอม แต่ว่าลูกกินไม่ใส่ เด็กเล็กๆค่ะนะคะ แล้วลูก ลูกนี้คือกินเผ็ดบ่ได้นะพี่น้อง เลยต้องเฮ็ดจืดๆ เฮ็ดเรากินน้ำกันได้หลายคนไหมนะคะ ถึงได้ทำ แล้วก็เลยทำ ลงคลิปลง YouTube ด้วยนะคะ นี่แหละชีวิต ฝาหม้อไหนก็ไม่รู้ <laughs> ปิดให้ได้เดือดไวๆ เสร็จแล้วนะคะ <laughs> ต้มจืดเด็กน้อยนะคะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย